สวัสดีจ้า ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนตุลาคม เดือนนี้ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวประจำตัวของคุณยังคงจรกุมรักคุณอยู่นะ ดาวก็ยังเดินถอยหลังกันอยู่ ชาวธนูก็อาจจะยังอึดอัดในเรื่องของการเงินการทอง ถามว่ายังทำมาหาได้ไหม ยังทำมาหาได้แหละ ดาวพฤหัสเองก็ยังจรเป็นเกษตรอยู่เพียงแต่ดาวอาจจะเริ่มนิ่งสักนิดหนึ่ง แต่หลังจากวันที่ 6 ตุลาคมไปทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสจะเริ่มเดินหน้า ชาวธนูคุณที่กระปกกระเปรี้ยมานานรู้สึกพลัง กำลังมันจะถดถอยก็ทำให้ชาวธนูมีกำลังมีพลังที่จะเดินหน้า เพื่อสร้างงานสร้างครอบครัวสร้างหลักฐานแบบเต็มแม็กนะ ทีนี้มาแบบจัดเต็ม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะยังจรอยู่ในภพสุภะนะ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะจรอยู่ในภพกัมมะ และดาวพุธเจ้าเรือนกัมมะ และเจ้าเรือนปัตตนิก็จรอยู่ในภพลาภะ ดาวยังได้วงจรเกษตรกันอยู่ ดาวยังส่งผลยังสนับสนุนชาวธนูในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความสำเร็จที่เกี่ยวกับงาน ยังคงมีให้ชาวธนูได้ชื่นใจนะ ยังเป็นโอกาสดีๆ เป็นความสำเร็จดีๆที่ชาวธนูน่าจะคว้าเอาไว้ สำหรับชาวธนูท่านไหนที่ยังไม่มีความรักนะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักได้นะ เพราะศุกร์จรอยู่ใน ภพสุภะเรือนของอาทิตย์เป็นคู่สมพลนะ ถ้าเจอคู่ในช่วงนี้คู่ก็ค่อนข้างจะเป็นคนเก่ง แล้วก็อาจจะมีโอกาสเจอกันในแวดวงการทำงานของคุณนั่นแหละ เพราะว่าดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะก็จรอยู่ในภพกัมมะนะ ก็มีโอกาสเจอกันในแวดวงงาน คู่เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่หาเงินหาทองเก่ง ทำงานเก่งนะ สิ่งที่ชาวธนูต้องระวังหน่อยก็คือ ราหูเจ้าเรือนสหัชชะที่จรอยู่ในภพอรินะ ราหูกับพุธเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้ว และพุธกับยังโดนอังคารและโดนดาวมฤตยูเล็ง จะทำให้ชาวธนูคุณจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงพี่น้องได้นะ แล้วมีปัญหาในเรื่องของอะไร เรื่องของการงาน เรื่องของผลประโยชน์นี่แหละ ใครที่ทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงกับพี่น้องต้องระมัดระวัง รวมถึงในเรื่องของการทำเอกสารสัญญายังคงต้องรอบคอบนะ สหัชชะเองหมายถึงการเดินทางได้ การเดินทางระยะสั้นๆ อาจจะทำให้ชาวธนูมีปัญหาขลุกขลักบ้างในเรื่องของการเดินทาง ถ้าสหัชชะหมายถึงการเจรจาการติดต่อ ช่วงนี้พุธเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการเจรจาการนัดหมายอาจจะมีโอกาสที่จะเลื่อนได้นะ สหัชชะเองก็แปลว่าสังคมรอบข้างสังคมใกล้ตัวคุณได้ในเมื่อสหัชชะอริเวลาปีครึ่งนับจากนี้สภาพแวดล้อมรอบตัวสังคมรอบๆข้างอาจจะเต็มไปด้วยกอสซิปเต็มไปด้วยเสียงนินทาเสียงติฉินอะไรแบบนี้เนาะทำให้ชาวธนูไม่ค่อยสบายใจสังคมรอบข้างสังคมรอบตัวอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้กับชาวธนูเท่าไหร่ในรอบปีครึ่งนี้ และยังรวมถึงการที่คุณจะคบค้าสมาคมกับใครต้องดูให้ดีนะเพราะตอนนี้บอกเลยว่า รู้หน้าไม่รู้ใจนะ ในส่วนของเรื่องการเงินดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรกุมรักคุณอยู่เนี่ยดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าละเพราะฉะนั้นปัญหาความทุกข์ต่างๆความอึดอัดความเครียดความทุกข์ใจที่ชาวธนูแบกรับมา ตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีกว่าๆมาเนี่ยรวมทั้งที่ดาวเสาร์จรกลับมาเนี่ย จะทำให้ปัญหามันจะเริ่มคลี่คลายนะแล้วเกตที่ลอยอยู่ในเรือนการเงินทำให้ชาวธนูบางท่านคุณอาจจะต้องเครียดอยู่บ้างยังต้องหมุนเงินอยู่บ้างแต่เกตที่ในเรือนการเงินก็ทำให้ชาวธนูมีโอกาสที่คุณจะได้เงินพิเศษมีโอกาสที่การเงินจะมาได้หลายช่องทางนะอาจจะมีเงินพิเศษมีงานพิเศษ นะทีนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะเองเนี่ยถ้าปุตตะหมายถึงบริวารหมายถึงลูกน้องปุตตะเล็งกับพุธเพราะฉะนั้นชาวธนูคุณก็ต้องระวังคุณจะอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกับบุตรหลานบริวารทะเลาะกับลูกน้องนะแล้วก็ทั้งบุตรหลานบริวารทั้งลูกน้องอาจจะทำให้ชาวธนูต้องเสียเงินเสียทองได้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ชาวธนูต้องระวังนิดนึง วันที่9ตุลาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพพันธุเอาละอังคารในเรือนพฤหัสก็จะถึงเสาร์ที่สถิตอยู่ในเรือนพฤหัสเหมือนกัน อังคารกับพฤหัสเองเขาเป็นคู่สมพลนะเพราะฉะนั้นก็จะส่งเสริมในเรื่องของ การสร้างหลักฐานการสร้างงานอันนี้ถือว่าดีแต่อังคารและเสาร์เองเขาเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นชาวธนูก็ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงหรือความไม่เข้าอกเข้าใจมีโอกาสที่จะแตกหักกันได้กับคนในครอบครัว ในด้านที่ดีนะมีโอกาสที่ชาวธนูจะได้หลักทรัพย์ใหม่ๆเพิ่ม ได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะมีโอกาสที่จะได้แล้วก็ได้แบบที่คุณไม่คิดว่ามันจะได้เพราะอังคารอีกเรือนหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าเรือนวินาศแต่สิ่งที่ยังต้องระวังก็ต้องระวังในเรื่องของบุตรหลานบริวารเหมือนกันนะเพราะว่าดาวอีกเรือนหนึ่งเป็นวินาศเขาก็จะทำเรื่องที่ไม่คาดคิดทำเรื่องที่ปวดหัวทำเรื่องที่อาจจะต้องเสียเงินเสียทองให้ชาวธนูได้ด้วยนะ วันที่ 10 ตุลา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกัมมะจรเข้าภพกัมมะดาวกลับมาเป็นเกษตรและเป็นอุดดาวพุธดาวการงานที่จรถอยหลังกลับมามันอาจจะทำให้ชาวธนูอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานปัญหาเก่าๆอาจจะต้องทบทวนในเรื่องของการงานความผิดพลาดต่างๆแต่ว่าดาวเขายังไงก็จรเป็นเกษตรนะจรเป็นอุดด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นโอกาสดีในเรื่องของงานในเรื่องของลาภผลรายได้ในเรื่องของความสำเร็จยังมีให้ชาวธนูได้เห็นนะพุธเองก็จรร่วมอยู่กับอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะ ยังมีผู้ใหญ่สนับสนุนอาทิตย์พุธเขาเป็นคู่สติปัญญาเพราะฉะนั้น ในช่วงจังหวะนี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นชาวธนูคุณก็จะมีไหวพริบมีปฏิภาณมีสติในการที่จะมองเห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหาได้นะสิ่งที่ต้องระวังระวังอีกแล้วเนาะก็คือพุธที่ตามมาเล็งกับอังคารแล้วอังคารกับอาทิตย์เขาเป็นคู่ศัตรูคู่แตกหักเหมือนกัน กับใครก็กับปุตตะกับบุตรหลานกับบริวารเหมือนเดิมกับลูกน้องเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นยังเป็นเรื่องที่ชาวธนูต้องระมัดระวังนะบางทีลูกน้องอาจจะทำให้การงานคุณเสียหายผิดพลาดได้ด้วยนะช่วงนี้อาจจะต้องดูแลในเรื่องของบริวารในเรื่องของลูกน้องมากหน่อย วันที่ 17 ตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพลาภะดาวเป็นนิจแต่ว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจดวงนี้ไม่ถึงกับเสื่อมซะทีเดียวเนื่องจากดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เขาเป็นเกษตรสลับเรือนกันทำให้ดาวอาทิตย์ฟื้นจากความเป็นนิจขึ้นมาได้นะชาวธนูคุณก็จะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาลาภผลรายได้หรือผู้ใหญ่อาจจะชี้ช่องทางในการทำมาหากินให้นะช่วงนี้ชาวธนูท่านไหนที่คุณทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอันนี้ดีเลยนะ ใครที่ทำงานมีลูกน้องก็อย่างที่บอกไว้นะต้องระวังการวิวาทะการที่ลูกน้องจะทำให้คุณเสียหายส่วนใครที่ทำงานประจำแล้วมีหัวหน้างานช่วงนี้ต้องเตือนนิดนึงว่า ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไร สงบตัวนิดนึงเนาะสงบปากสงบคำนิดนึงอย่าซ่ามากนะเพราะว่าดาวราหูและอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูแล้วราหูกับอาทิตย์เขาเป็นดาวผู้ใหญ่ให้โทษเพราะฉะนั้นบางทีบางเรื่องผู้ใหญ่อาจจะไม่ถูกบ้างอะไรบ้างคุณผ่านได้คุณก็ต้องผ่านนะเพราะอาทิตย์เองก็หมายถึงบางทีคุณเองก็ทิฐิหรือคุณเองก็ติดที่จะมีอีโก้นะมันอาจจะทำให้ผู้ใหญ่เขาเขม่นคุณได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวธนูรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี วันที่ 24 ตุลาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพกัมมะเห็นไหมอริลาภะชาวธนูคุณอาจจะต้องดิ้นรนอาจจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของลาภผลรายได้ที่เกี่ยวกับงานละใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะอาจจะต้องมีการสะดุดบ้างลาภผลรายได้อาจจะไม่คล่องไม่ราบรื่นเหมือนเดิมนะชาวธนูที่ทำงาน อยู่ดีๆนี่แหละกับเพื่อนฝูงก็ร่วมงานกันอยู่ดีๆแต่พอดาวจังหวะเนี้ย อยู่ๆเพื่อนฝูงก็อาจจะมามีปัญหากับเราซะอย่างนั้นอยู่ๆก็อาจจะไม่ชอบหน้าเราขึ้นมาซะเฉยๆก็เป็นเรื่องที่ชาวธนูต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นๆนะ ในเรื่องของ ศุกร์เนี่ยมันได้ทั้งความรักด้วยนะพอศุกร์มันจรเข้ามาในเรื่องของการงานแล้วมันมาเล็งกับดาวอังคารเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของเรื่องชู้สาวในที่ทำงานได้เพราะฉะนั้นชาวธนูคุณต้องระวังแล้วถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนมีปัญหาเรื่องชู้สาวในที่ทำงานจังหวะเนี้ยถ้ามันมีปัญหานะมันจะกระทบกับเรื่องงานของคุณแล้วดาวแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับคุณ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาจะเขม่นเอาได้แล้วผู้ใหญ่ต้องบอกว่าไม่เข้าข้างชาวธนูนะในจังหวะนี้เพราะฉะนั้นทำอะไรรอบคอบแล้วก็ใจเย็นๆมีสติเนาะ นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนตุลาคมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า